สวัสดีนะครับอยู่กับร้านช่างดำสามเก้าสตูลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ test รถนะครับ
มาตรงป่ามาเลย
นี่ครับ
ลูกเราไปนู่น
นี่ครับลูกค้า
ลบไปนู้น
มา test นะครับที่ควนของลูกค้าเองนะครับ นี่คือความชันของควน นี่นะครับ นี่ test ไอ้ลูกค้าก่อนนะครับนะ มาดูกันนะครับ ขึ้นได้นะครับขึ้นได้ครับ ลานช่างดำสามเก้าสตูลนะครับ ทำมาแล้วส่งแล้วก็มาตาม test นะครับมาดูที่ หน้างานจริงนะครับของลูกค้าว่ามีปัญหาอะไรมากมาย นี่ครับ ไปไม่กล่าวเลยครับ สูงนะครับ ชันนะครับกว่านี้ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆก็เป็นสวนยางพารานะครับ นี่ ใครสนใจทักมาตามได้นะครับร้านช่างดำสามเก้า ทักมาตามรายละเอียดก่อนนะครับ นี่ครับ โดยรวมก็สูงนะครับผม นี่คือโดยรวมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับอันนี้มาส่งวังประจันนะครับ ควรวังประจัน
ต้นใหม่แล้ว
ช่างพบไม้ดังนะครับ นี่
นี่ขึ้นด้วยโล่จันเดียวนะครับ
สโลชันเดียวนะครับตัวนี้
ไม่ใช่ใช้สโลต้องจันนะครับขึ้นกวนนั่นอย่างเดียว
เดี๋ยวให้ดูของทางร้านนะครับ
เอ็ดขึ้นกวนครับวันนี้มาใช้ตั้งมันให้เขาครับ
เอาตั้งมันสเปรย์มาให้นะครับ
ก่อนขึ้นทางกวนระดับครับ
ตัวนี้เป็นตั้งมันสเปรย์นะครับไว้เวลาขึ้นกวนนะครับ
กวนมันสูง
ส่วนตัวนี้เป็นชุดเกียร์ของทางร้านนะครับเกียร์จะทำมันนี้นะครับข้าวง่ายลูกค้าไม่สับสนนะครับผม นี่ภาพโดยรวม ของที่ร้าน ตัวนี้เป็นรอยมายูบ็อกนะครับ ใหญ่ทั้งมันไว้ใต้นี้นะครับเผื่อว่าใต้เบาะจะมีเตะใส่ของนะครับ นี่ครับ กระสูงใช้ได้อยู่นะครับกวนนี้
ขึ้นย้อนเลยครับ
นี่ครับ
ไม่
โอเคครับ ร้านช่างดำสามเก้าสตูลนะครับ สนใจก็ทักเฟซ ได้นะครับ ปรึกษาเรื่องรถสามล้อโฟร์วิว สอบถามราคา ราคาเป็นกันเองนะครับตัวนี้ ใครสนใจก็ ทักมานะครับ ที่ช่างดำสามเก้าสตูลครับขอบคุณมากครับ